สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrimmoireHeart ครับ ตอนนี้อยู่ช่วง GrimmoireHeart Daily Life นะครับก็วันนี้เราจะมาจัดตารางเรียนกันนะครับก็วัน สืบเนื่องมาจากวันที่ยี่สิบสี่ผมได้เปิดเป็นเรียน onsite นะครับ ซึ่งโรงเรียนอื่นเนี่ยเขาก็เปิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับมีแต่โรงเรียนผมเนี่ยครับที่เปิด ช้ากว่าคนอื่นจริงๆก็ได้เรียนออนไลน์ตั้งนานแล้วแต่ ก็ได้ onsite ทีได้เจอเพื่อนๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงต่อแค่นั้นเลยแต่ผมจะระวังครับว่า โควิดมันอันน่ากลัวนะครับถึงตอนนี้มันจะนานไปแล้วแต่มันก็น่ากลัวเหมือนเดิมถ้าติดก็คือเออ คัตเตอร์ บูม นั่นแหละตามนั้น เออคอนเทนต์วันนี้แล้วก็จะมาจัดตารางเรียน นี่กระเป๋าผม ไนกี้ครับอันนี้ไม่ได้มาขายครับไม่ได้มา F สินค้านะ ก็เราจะมา จัดตารางเรียนไป เรียนหนังสือกันนะครับ ถามว่าเรียน เรียนแล้วออนไลน์ออนไลน์กับ onsite ไหนดีกว่า ก็ต้องตอบเลยครับว่า onsite ดีกว่าแบบมันได้เจอครูได้เจอเพื่อนแบบได้ถามกันได้อะแต่อันนี้แม่งไอ้เหี้ยออนออนไลน์บอกตรง บอกตรงเลยนะ นอน นอนหมดวัน บางคนไม่ใช่กูกลัวก็เรียนอยู่แต่ ถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจบ้างเลยแต่ มัน บอกเลยมึงต้องมึงมึงรู้รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ากูพูดหมายถึงอะไรที่กูสื่อเนี่ย เรียนออนไลน์มึงเข้าใจกันไหมกูอยากรู้อะแบบ ว่าส่วนมากไม่เข้าใจหรอกเข้าใจจริงคือแบบมึง โอ้คือเรียนมาก่อนนั่นน่ะมึงถึงเข้าใจนะแต่ อย่างเช่นเอ่อแคลคูลัสเบื้องต้นเนี่ยกูก็เรียนพิเศษมานะแต่กูก็เข้าใจอยู่ แต่เพื่อนบางคนน่ะก็ถามการบ้านกูกูก็ต้องบอกมันเพราะกูก็ มีความรู้อยู่บ้างนะนิดนึงนิดนึงนั่นแหละไอ้เหี้ยอ่ะจัดตารางเรียนกัน ไป เป็นโซนหนังสือผมนะครับ ผมก็จะมาจัดตาราง ก็คือ คนอื่นเขามีเป็นชั้นหนังสือใช่ไหมแต่กูแม่งปังเป็น แบบเอ่อวิชาแรกของเราก็เป็นชีวะครับ <laughs> ถามว่าชีวะได้จดไหม ตอบเลยไม่เลยนะครับ ไอ้เหี้ยหายากวะนี่ครับชีวะ หนังสือผมไม่ซื้อนะครับเพราะว่าเรียนออนไลน์ครับโอเคได้แล้วชีวะวิชาหนึ่ง แล้วก็ ภาษาไทยอ่ะ อันนี้มขในแซด <laughs> ถามว่า อ่านไหมก็อ่านอยู่แหละแต่ ก็อย่างนั้นอุ้ยเหี้ยตก เหี้ยใกล้ถังขยะเลยถ้าเกิดหายก็ไม่แปลกใจนะครับ โอ้โห โอเคภาษาไทย โอ้ยถ้าเป็นคนอื่นจะสบายกว่านี้สะดวกกว่านี้แต่ผม ผมขี้เกียจหาชั้นหนังสือครับ หนังสือครับหนังสือไม่ได้ครับไม่ควรลืมก็คือหนังสือครับ อย่าโดนครูทำครูทำโทษอย่าโดนครูทำโทษนะครับพูดอะไรกูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนครูทำโทษนะครับอืม เยี่ยม เยี่ยมไปเลยแล้วไปเออก็ เคมีโอ้ยอย่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอจัดหนังสือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค โอเค ผมก็จัดตารางเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> มันเป็นแบบ กริมมอไอช่วงรายการ GrimmoireHeart Daily Life เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของผมนะครับ นอกเหนือจากการเล่นเกมนะ ทุกคนก็สามารถดูได้นะครับ แต่ผมไม่แคร์ยอดวิวนะ คนจะดูก็มาดูเล่นๆได้ แบบแก้เหงาอะไรเงี้ย ก็อยากเห็นหน้าผมก็ มาดูได้ ช่วง GrimmoireHeart Daily Life นะครับ Daily Life GrimmoireHeart Daily Life Daily Life ครับ โอเค จัดของใส่กระเป๋าเรียบร้อย วู้ผมไปโรงเรียนแล้วเว้ย ผมไปโรงเรียนละ โอเค ถ้าเกิดชอบก็เอออย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ GrimmoireHeart มีช่องเดียวในประเทศไทยมั้งเนี่ยเนาะ แล้วสักวันจะเป็นของเรานะครับ เราจะเติบโตไปด้วยกัน บ๊ายบาย เออ จะบอกว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในการใช้ชีวิต ครับ ผมอวยพรทุกคนเวลาผมทำคลิป ผมก็ชอบอวยพร คนที่มาดูครับ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จครับ